สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มาในแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม 2564 ค่ะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ จัดทำขึ้นโดยสถิติย้อนหลัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ไปดูกันเลยค่ะ
มาดูหลักร้อยกันต่อนะคะร้อยบน สูตรที่ผ่านมีสูตรหลักร้อยบนสูตรเดียวนะคะสูตรเดิม งวดที่ผ่านมา เราได้หลักร้อยบน 2348 ค่ะ 2348 ผลรางวัลออก 82238 8 เข้าไปที่หลักร้อยบนนะคะเรามาดูงวดประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ค่ะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบนบวก 4 คงที่นะคะ8บวก2เป็น 10 10บวก4เป็น 14 ใส่ 4 ค่ะ4บวก1เป็น 5 5บวก1เป็น 6 6บวก4เป็น 10 ใส่ 0หลักร้อยบนหรือว่าหลักหน่วยล่างเราได้เด่น 4 5 6 0 ค่ะ เราไปดูหลัก 10 บนกันต่อนะคะหลัก 10 บนเป็นสูตรใหม่ค่ะ หลัก 10 บนค่ะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เราจะใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวกหลัก 10 บน 1 ครั้งบวก 4 คงที่ค่ะ8 2 16 16บวก1เป็น 17 17บวก4เป็น 21 ใส่ 1 ค่ะ1บวก2เป็น 3 3บวก3เป็น 6 6บวก1เป็น 7 ผลรางวัลออก 41594 หลัก 10 บนเข้าไปที่เลข 1 ค่ะ 4 1 5 1 นะคะเข้าไปที่หลัก 10 บน มาดูงวดต่อมาค่ะ4 2 8 8บวก1เป็น 9 9บวก4เป็น 13 ใส่ 3 3บวก2เป็น 5 5บวก3เป็น 8 8บวก1เป็น 9 เราได้หลัก 10 บน 3 5 8 9 ค่ะ ผลรางวัลออก 9 3 6 8 9 นะคะ งวดต่อมาค่ะ9 2 18 18บวก3เป็น 21 21บวก4เป็น 25 ใส่ 5 ค่ะ5บวก2เป็น 7 7บวก3เป็น 10 ใส่ 0 0บวก1เป็น 1 เราได้หลัก 10 บน 5 7 0 1 ค่ะงวดต่อมาผลรางวัลออก 1 0 7 0 1 ค่ะ 0 เข้าไปที่หลัก 10 บนนะคะ งวดต่อมา 1 บวกกัน 2 ครั้งได้ 2 2บวก0เป็น 2 2บวก4เป็น 6 6บวก2เป็น 8 8บวก3เป็น 11 ใส่ 1 1บวก1เป็น 2 ค่ะ เราได้หลัก10บน6 8 1 2ค่ะผลรางวัลงวดต่อมาออก8 2 2 3 8 2เข้าไปที่หลัก10บนนะคะ เรามาดูงวดประจำวันพฤหัสบดีที่7ตุลาคม 2564 กันค่ะ8 2 16 16บวก2เป็น18 18บวก4เป็น22ใส่2ค่ะ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8หลัก10บนเราได้2 4 7 8ค่ะ เราไปดูหลักหน่วยบนกันต่อเลยจ้า มาดูการคำนวณหลักหน่วยบนกันค่ะวันนี้เราจะมี2สูตรมาชนกันนะคะ แต่เราจะยึดสูตรที่1กันค่ะ สูตรที่1เราจะใช้หลักร้อยบวกกัน3ครั้งบวก9คงที่ สูตรที่2เราจะใช้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งบวก3คงที่ค่ะ เรามาดูการคำนวณสูตรที่1กันเลยนะคะ8 3 24 24บวก9เป็น33ใส่3ค่ะ3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8เราได้หน่วยบน3 4 5 8ค่ะงวดต่อมาผลรางวัลออก4 1 5 9 4นะคะ5เข้าไปที่หลักหน่วยบนค่ะ ส่วนสูตรที่2 8 2 16 16บวก2เป็น22 22บวก3เป็น25ใส่5 5บวก3เป็น8ได้เด่นหน่วยบน5กับ8นะคะชนสูตรที่ 1เลข5กับเลข8นะคะผลรางวัลออก4 1 5 5มาที่หลักหน่วยบนค่ะ มาดูงวดต่อไปเลยค่ะ4 3 12 12บวก9เป็น21ใส่1 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6สูตรที่1เราได้หน่วยบน1 2 3 6มาดูสูตรที่2กันค่ะ4 2เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก3เป็น16ใส่6 6บวก3เป็น9เราได้เด่นหน่วยบนสูตรที่2 6กับ9นะคะมาดูสูตรที่1เราได้1 2 3 6ชนกันที่เลข6ตัวเดียวค่ะงวดต่อมาผลรางวัลออก9 3 6 6เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ มาดูงวดต่อไปค่ะ9 3 27ค่ะ27บวก9เป็น36ใส่6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11ใส่1สูตรที่1เราได้หลักหน่วยบน6 7 8 1ค่ะ มาดูสูตรที่2 9 2 18 18บวก6เป็น24 24บวก3เป็น27ใส่7 7บวก3เป็น10ใส่0เราได้เด่นหน่วยบนสูตรที่2 7กับ0นะคะ สูตรที่1กับสูตรที่2ชนกันที่เลข7ตัวเดียวค่ะ งวดต่อมาผลรางวัลออก107นะคะ7เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ มาดูงวดต่อมาค่ะ1บวกกัน3ครั้งได้3 3บวก9เป็น12ใส่2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7สูตรที่1เราได้หลักหน่วยบน2 3 4 7ค่ะ มาดูสูตรที่2กันค่ะสูตรที่2 1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก7เป็น9 9บวก3เป็น12ใส่2ค่ะ2บวก3เป็น5เราได้เด่นหน่วยบนสูตรที่2 2และ5ค่ะ สูตรที่1กับสูตรที่2ตัวเลขชนกันอยู่ที่เลข2ตัวเดียวนะคะ งวดต่อมาผลรางวัลออก8 2 2 3 8นะคะ2เข้าไปที่หลักหน่วยบนค่ะ เรามาดูงวดประจำวันพฤหัสบดีที่7นะคะ7ตุลาคม2564 8 3 24ค่ะ24บวก9เป็น33ใส่3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก3เป็น8เราได้หลักหน่วยบนสูตรที่1 3 4 5 8ค่ะ มาดูงวด เรามาดูสูตรที่2กันค่ะ8 2 16 16บวก2เป็น18 18บวก3เป็น21ใส่1นะคะ1บวก3เป็น4เราได้เด่นหน่วยบน1กับ4นะคะ สูตรที่1กับสูตรที่2จะชนกันที่เลข4ตัวเดียวค่ะ เลข4จะมาหลักหน่วยบนไหมต้องรอพิสูจน์รอพิจารณากันนะคะ รอดูว่าสูตรที่1กับสูตรที่2จะเดินคู่กันอีก ต่ออีกไหมนะคะแต่เราจะยึด สูตรที่ 1 กันค่ะ ยึดเอาสูตรที่ 1 แล้วมาเน้น หลักหน่วย เลข 4 นะคะ เรามาดูการจับคู่บนตรงค่ะ เราจะได้ 16 ชุดบนตรงค่ะ จับคู่บนตรงนะคะ 16 ชุด หลัก 10 บนเราได้เด่น 2 4 7 8 ค่ะ หลักหน่วยบนเราได้ 3 4 5 8 นะคะ จับคู่จะได้ 2 3 2 4 2 5 2 8 4 3 4 4 4 5 4 8 ค่ะ 7 3 7 4 7 5 7 8 8 3 8 4 8 5 และ 88 ค่ะ สูตร 2 สูตรหลักหน่วย บนเราชนกันที่เลข 4 นะคะ งั้นเราจะเน้นกันนะคะ เน้นที่ 2 4 4 4 7 4 8 4 ค่ะ เน้นที่ หลักหน่วยเลข 4 นะคะ มาดู 2 ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ที่แอดชอบเป็นพิเศษจะมี 6 ชุด ด้วยกันค่ะ 2 3 2 4 7 4 7 8 8 5 8 8 หลักหน่วยบนเราชนกันที่เลข 4 นะคะ ก็จะเน้นที่ 2 4 กับ 7 4 นะคะ 3 ตัวแอด นำเลข 6 ชอบเลข 6 นะคะ หลักร้อย แอดชอบ 6 2 3 กับ 6 2 4 เน้นไปที่ 6 2 4 นะคะ ส่วน 4 ตัวแอดจับได้ 4 ชุด 7 6 2 3 7 6 2 4 9 6 2 3 9 6 2 4 ก็แล้วแต่สมาชิกจะพิจารณารักชอบตัวไหนนะคะ ถ้า รักชอบตัวอื่นก็จับ กับ ตัวเลขที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ เพราะว่าเราไม่อาจทราบว่าสิ่งที่ตัวเลขที่เราคำนวณเนี่ยค่ะ จะ ตรงกับผลรางวัลที่ ออกรางวัลนะคะตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะ ก็ขอให้สมาชิกโชคดีกันทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยๆปังๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ติดตามรับชมช่องฟรีฟรีมีตัง by แอดเหรียญสลึงนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ